สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องยามมื้อแลงนะคะ ทุกคนค่ะ มาทักทายกันยามมื้อแลงนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ ว่าสิมาชงอันนี้กินจักหน่อยก่อนพี่น้อง พาเข้าครัวกันเลยนะคะ ขโมยแม่บ้านจักหน่อยเด้อพี่น้องนะคะ เห็ดหลินจือพี่น้อง ชงยามมื้อแลง เห็ดหลินจือชงตอนเย็นนะคะ ไปพี่น้อง ไปนั่งเล่น นั่งเล่นกันก่อนนะคะ สายชาร์จเนี่ยมีเอามาอยู่บ่ลูก สายชาร์จเอาออกมานำบ่ เอามา สวัสดีหนึ่งท่าน สวัสดีจ้า สวัสดียามแลงจ้า ทักทายกันยามแลงพี่น้องจ้า อันนี้ก็ประมาณ 6 โมง อ๋อ 5 โมง 5 โมงกว่าแล้วมั้งพี่น้องนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะจ๊ะ ฟ้าปิดอันนั้นในลูก ปิดอันผ้าม่านเนี่ยนะ ยุงเข้ามานะ นุ้ยไปใส่ละ นุ้ยออกไปเล่นนำเขาอีกแล้วบ่ ออกไปเล่นกับเพื่อนอีกแล้วบ่ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ ออกไปเล่นกับเพื่อนอีกแล้วบ่ ทักทายยามมื้อแลงนะคะ ทุกท่านค่ะ ประมาณ 5 โมงนะคะ 5 โมง 40 นะคะ ตอนนี้ก็ได้เนาะ สวัสดีทุกท่านเลย สาวเดือนแวะมาทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เม้ามอยหอยสังกันยามมื้อแลงจักหน่อยก่อนนะพี่น้องนะคะ ได้เชื้อเห็ด สาวเดือนสั่งเห็ดนางฟ้ามานะคะ ทุกคนค่ะ มื้ออื่นก็สิไปซื้อพลาสติกมาก็สิมาเฮ็ด ไปเตรียมอุปกรณ์แล้วล่ะ เตรียมอุปกรณ์แล้วพี่น้อง หาหม่องตั้งแล้ว หาหม่องวางแล้ว ทีแรกว่าสิอันวางไว้หน้าบ้านนะคะ พูดถึงไลฟ์นี้ก็สิมาเว้าพูดถึงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ หาหน้าบ้าน ว่าสิตั้งหม่องหน้าบ้านหม่องโต๊ะแม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดได้คือกัน แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าคันแม่นปลูกเห็ดก็ต้องได้รดน้ำนะคะ ได้รดน้ำ สาวเดือนก็เลย เอ้า ก็สิหาหม่องมันฮ่มแน่เนาะ เพราะว่าเชื้อเห็ดมันก็ต้องการฮ่มนะทุกคน ต้องการความชื้นเนาะ ทีนี้ก็เลยไปเบิ่งในข้างป่ากล้วย <laughs> ไปได้ข้างป่ากล้วย คันแม่นว่าอยู่ทางใต้บ้านนี่มัน ใต้เฮือนนี่มันก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง ใต้บ้านข้างล่างมันน่ะ แต่ว่ามันแฉะ เวลาฝนตกมาน้ำมันสาดเข้ามา แฉะ บ่เป็นตาไปเฮ็ดดอกพี่น้อง จักน้ำหยังเนาะไหลลงมาบ่ล่ะ บ้านหลังนั้นก็อีกหลังนึงมันสูงกว่าบ้านสาวเดือนเด้ บ้านเช่าสาวเดือนเด้ มันไหล เวลาฝนตกมามันไหลเข้ามาเลย จักพัดเพเอาหยังมานำแน่พี่น้อง เซาะบัดนี้นะ ก็เลย เอ้า บ่เอาไว้ดอก ใต้ตารางก็เทิงมีงูพร้อมเด้ งูพี่น้อง งู ก็เลยย้านงูนำ เทิงอันแฉะๆ นะ ก็เลย เอ้า ไปตั้งอยู่ข้างป่ากล้วยบัดนี้ <laughs> ข้างป่ากล้วยมันยังมีฮ่มอยู่เด้พี่น้อง ป่ากล้วยอันข้างบ้านสาวเดือนมันยังมีฮ่มอยู่ บ่ซั้นเฮาก็หาแนวอันพลาสติกคลุมแล้วเนาะ เอาเห็ดใส่แล้ว มันก็ถึงสะดวกสบาย อันน้ำ พ่อใหญ่ลาวต่อน้ำให้ละข้างล่างเนาะพี่น้อง มันก็สะดวกสบายอยู่ หาแนวปกเอา คลุมเอา คันมีผ้าใบนะ ผ้าเต็นท์ ให้ลาวซื้อผ้าเต็นท์ให้ดีกว่าพี่น้อง ผ้าเต็นท์แล้วเฮ็ดเสาหลักขึ้นแล้วก็ยึด เฮ็ดฮ่มให้ เฮ็ดคล้ายๆ กับฟาร์มเห็ดน้อย เฮ็ดเป็นเฮือนเห็ดน้อย เฮ็ดหลังน้อยๆ ไว้ใส่รดน้ำ บัดนี้ยามมื้อเช้ามาก็ออกดีขนาดพี่น้อง น้องสาวแนะนำ น้องสาวสาวเดือนปลูก ตอนนี้ก็มีเห็ด เห็ดขอนขาวนะคะ บ่แม่นปลูกดอกพี่น้อง เอามาเพาะ เอามาหดน้ำเอาเนาะ มันมีเชื้อ ก้อนเชื้ออยู่แล้วเนาะ เว้าผิด อันคันว่าปลูกก็คือเห็ดฟางนั่นล่ะนะ เห็ดฟางเฮาเอามาเฮ็ดเป็นอันนั้น เป็นตะกร้า เขาเอิ้นว่ามาเพาะคือกันแหละ บ่แม่นปลูกเนาะพี่น้อง เว้าผิดเด้อ ทีนี้พอเอามาแล้วก็สิ คุมเพิ่นดีๆ ก็รดน้ำเช้าแลง น้องสาว โอ้ย เจ้าเอามาปลูก เอามาเพาะโลด ได้กินดีคือหยังนี่ว่าซั่น ออกดีดีว่าซั่น ออกคู่มื้อ น้องสาวส่งคลิปส่งหยังมาให้เบิ่งอยู่นะคะ สาวเดือนก็ลองเอามาเฮ็ดเบิ่งพี่น้องนะ ก็สิมี ที่จริงก็อยากได้เห็ดโคนน้อยมานำ แต่ว่าเอาแบบนี้ดีกว่า เอาเห็ดขอนขาวกับนางฟ้ามาก่อนสองอย่างนะ เอาสองอย่างมาก่อน เอามาเฮ็ดปิกนิกครอบครัวเฮากินนะคะทุกคน พ่อใหญ่ลาวก็กินบ่เป็นดอก ฝรั่งฝรั่ง ก็สิมีอันลูกสาวนี่ละสองคน นุ้ยน้อยกับฟ้าใสละ เก็บกินนะ เออ อันนี้ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เออ โอเคอยู่ โอเคอยู่ เอาเฮ็ดไปพี่น้อง บ่แพงเด้ บ่แพงเด้อันนี้ ซื้อในลาซาด้าน่ะแพงพี่น้อง ค่าส่งครึ่งต่อครึ่ง โอ้ย บ่ เจ้าไปสั่งเด้อในลาซาด้ามันแพง นั่นน่ะไปจับ บ่แม่นแตกแล้วบ่โทรศัพท์อันนี้
พี่หน่อยเอาโทรศัพท์มาวางอย่าง
แตกบ่ เอาลุกขึ้นมา จับขึ้นมาเนาะ มันกระเด็นเห็นบ่คะ แตกบ่
บ่ มันเด้งออกมาจากได้นี่
ดาริ่ง เทเลโฟนอยู่ พ่อใหญ่ไถลออกมา <laughs> พ่อใหญ่ไถลออกมาแต่ในห้อง เครื่องซักผ้ามันดัง มัน
พี่หนุ่ยมันเอามาใส่
มันปั่นแล้วมันนั่นกระแทกนะ มัน เว้าง่ายๆ คือมันเป็นอัตโนมัติเนาะพี่น้อง เวลาตั้งพื้นมันบ่ค่อยเสถียรกัน มันก็เลย เวลามันทำงานมันก็ปั่นแฮง เครื่องซักผ้ามันก็เด้งกระดอนไปแล้วเต้นคือคนนี่ล่ะบัดนี้ <laughs> ได้อันนี้ใหม่ ได้แผ่นใหม่พี่น้อง ปลูกเห็ดกินซะเฮา เขาเจ้าเคอรี่มาส่งก็ โอ้ย ขอถามแน่ว่าซั่น ออกดีอยู่บ่เห็ด เขาเจ้าก็สั่งซุมื้อซุมื้อ สั่งผมเอามาส่ง เพิ่นว่า เคอรี่ เพิ่นถามสาวเดือนนะ ผู้ใดก็สั่ง ผู้ใดก็สั่ง แป๊บเดียวก็สั่งว่าซั่น สั่งประจำ ผมไปส่งแต่เห็ดนี่แหละ เพิ่นว่า <laughs> ก็เลยบอกว่า โอ้ย เห็ดมันก็ออกดีแล้วเนาะเจ้าเอ๋ยว่ะ บ่ได้แพง เออ บ่ได้แพง สั่งในเฟซบุ๊กนะคะทุกคนนะ ถ้าสั่งในลาซาด้าแพง ค่าส่ง สาวเดือนเคยกดเข้าไปเบิ่งนะ กดเข้าไปซื้อ เกือบสั่งแล้วล่ะ ค่าส่ง 400 กว่าบาท ค่าส่ง 400 ค่าเฮาซื้อนะประมาณ 500 ค่าส่ง 400 นะคะ แต่ว่าเฮาไปซื้อในเฟซบุ๊กเนาะ 10 ก้อนนะ 139 บาทนะคะทุกคน 30 ก้อนน่ะ รวมทั้งค่าส่งน่ะ 417 บาท 30 ก้อนพี่น้องกินลงไป ครอบครัวน้อยๆ ของเฮา บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ครอบครัวน้อยๆ ของเฮา ได้กินซุมื้อ ถ้าได้ออกก็ออกติดต่อกันซุมื้อนะคะทุกคน รดน้ำออกตลอดที่นี่นะ นะคะ พอได้กินนะคะเห็ด เพาะชำไปพี่น้อง เพาะชำไป มื้ออื่นเตรียมพร้อมมื้ออื่นพี่น้อง เดี๋ยวสาวเดือนสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อยก่อน มื้ออื่นยามมื้อเช้าสายๆ จักหน่อยพู้นละ เราสิพาไปซื้อผ้ายงผ้ายาง เตรียมพื้นที่เรียบร้อย เฮ็ดคาเดียวพี่น้องบ่ได้ยาก Telephone you okay now?
Hmm?
Telephone you okay now? Huh? Accident.
Tell her. Come from school, outside. She eat, have after. Yeah?
ป้า พ่อบอกเลิกจากโรงเรียนมาให้ถอดชุดออกเลย
I not buy one more every time when hurt. Can change dress. Look me. This egal. Kaputt, not kaputt.
เลิกโรงเรียนมาให้ถอดออกเลย เวลากินข้าวกินน้ำมันย้อยลงไป ย้อยลงไปแล้วก็มีคราบอาหารจั่งซี้แล้วเว้านะ เดี๋ยวมันก็เป็น
No must for inside. Only for go outside.
พ่อใหญ่ safety.
Go.
Friend.
Friend. Yeah, I know.
Every time I don't like. ลูกสาวน้อยไปเล่นกับฝรั่งน้อยอีกแล้ว คร้านไปนำพี่น้อง คร้านไปนำ เมื่อย สาวเดือนก็ได้ สามเทื่อ คือจะไปเล่น แต่ว่าเพิ่นไปเล่นนำเพื่อน เพิ่นก็หัวคิกคักคิกคัก เด็กน้อยเนาะพี่น้อง เว้าภาษาอังกฤษบ่ทันได้เก่ง อยากไปเล่น กำลังพอหัดเว้า พอฟังกันรู้เรื่องอยู่ดอก นุ้ยน้อยกับฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อยก็ประมาณ 7-8 ปี ไล่ๆ กันกับนุ้ยน้อยนั่นล่ะ เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษกัน เว้าถามกันจั่งซั้นจั่งซี้พู้นเด้ ตามภาษาเด็กน้อยจั่งใดก็เข้าใจกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย สาวเดือนไปจอบฟังอยู่ เพิ่นเล่นนำกันก็หัวกันอ๊อกๆ แอ๊กๆ <laughs> เป็นตาอยากหัวแฮง ค่ำๆ จักหน่อยพู้นล่ะ สาวเดือนสิย่างไปเบิ่ง พ่อใหญ่เว้าไปไสล่ะนุ้ยน้อย ไปเล่นกับเพื่อนอีกแล้วบ่ ว่าซั่น ไปแล้ว ไปจักหน่อยพู้นล่ะ สาวเดือนสิไปนำ พอดีซักผ้าไว้ สแตนด์บายไว้จักหน่อย ผ้าเรียบร้อย สาวเดือนก็สิตากผ้าตากแพรนะคะทุกคน นะคะ แวะมาทักทายนะคะทุกท่านคะ ขอบคุณหลายๆ ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมสาวเดือน ให้กำลังใจสาวเดือนด้วยดีเสมอมานะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะทุกคนนะ สาวเดือนก็ช่วงนี้ก็เนาะพี่น้องนะคะ อาจจะมีแสงสีนะคะทุกคน มาไลฟ์สดเงียบจักหน่อยเนาะพี่น้อง แสงสีศิวิไลซ์มาแล้วเด้ทุกคนนะ แสงสีมาแล้ว สั่งแสงสีมาแล้ว ก็สิมาให้พี่น้องชมบรรยากาศแบบสวยงามจักหน่อย ยามมื้อแลงนะคะทุกคนนะ นะคะ เอาไว้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนในไลฟ์นี้นะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆ ทุกท่านนะคะ สแตนด์บายอยู่ในห้องหนึ่งท่านนะคะ ขอบคุณหลายๆ ลมบนทุกท่านเลยนะตอนนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องนะคะ สาวเดือนไปก่อน เดี๋ยวสาวเดือนมาใหม่คือเก่าคือเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ไปตามนุ้ยน้อยซะก่อนพี่น้องป้องปายนะคะ สวัสดีค่ะ